ความหมายทางจิตวิญญาณของทั้ง 12 ราศี คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมรูปแบบบางอย่างจึงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเสมอ สาระสำคัญของจิตวิญญาณหรือแก่นแท้ของจิตวิญญาณ เป็นองค์ประกอบหลักทางจิตวิญญาณของแต่ละราศี ที่ควบคุมความคิดการตัดสินใจปฏิกิริยา และทางเลือกในชีวิตของพวกเขา หากคุณเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายทางจิตวิญญาณของแต่ละราศี คุณจะสามารถไขรหัสได้ว่า คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมอย่างไรและทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ความหมายทางจิตวิญญาณของทั้ง 12 ราศี ราศีเมษเกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 19 เมษายน ในฐานะผู้บุกเบิกที่กล้าได้กล้าเสีย ราศีเมษพุ่งทะยานไปตลอดชีวิตราวกับฝนดาวตก ทิ้งประกายไฟไว้ทุกที่ที่ชาวราศีเมษไป ด้วยจิตวิญญาณที่เร่าร้อนของพวกเขา ชาวราศีเมษกล้าที่จะเสี่ยงภัยในที่ที่คนอื่นกลัวที่จะเหยียบย่ำ กล้าหาญและเอาแต่ใจ ชาวราศีเมษจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์จักรวาลของคุณ เตือนให้คุณยอมรับชีวิตการผจญภัย ราศีพฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม ชาวราศีพฤษภยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อมั่นเหมือนกับต้นโอ๊กที่แข็งแรง แสดงออกถึงความสงบและปลอบโยน ความน่าเชื่อถือคือจุดเด่นของพวกเขา ชาวราศีพฤษภมีความสามารถพิเศษในการสร้างโอเอซิสแห่งความเงียบในจักรวาลที่วุ่นวาย ราศีเมถุนเกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 20 มิถุนายน ในฐานะฝาแฝดของงานรื่นเริงแห่งจักรวาล ราศีเมถุนที่เฉลียวฉลาดและมีเสน่ห์ ด้วยบุคลิกสองบุคลิกของพวกเขา ชาวราศีเมถุนจะทำให้คุณคาดเดาและใจเต้นรัวในการสนทนา พวกเขาสามารถสานเรื่องราวราวกับนักมายากล และเสน่ห์ของพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานได้ ในฐานะที่เป็นผีเสื้อทางสังคมสูงสุด ชาวราศีเมถุนสามารถพลิกจากการรวบรวมจักรวาลหนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างง่ายดาย ราศีกรกฎเกิดตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม ก้าวเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของชาวราศีกรกฎ เพราะพวกเขาคือผู้หล่อเลี้ยงดวงวิญญาณของแต่ละราศี อ่อนไหวและเห็นอกเห็นใจ ชาวราศีกรกฎคือจังหวะการเต้นของหัวใจแห่งสวรรค์ เช่นเดียวกับดวงจันทร์ ชาวราศีกรกฎผ่านช่วงต่างๆและสัญชาตญาณนำทางพวกเขาผ่านกระแสน้ำลึกลับของชีวิต แบ่งปันความลับของคุณกับชาวราศีกรกฎ แล้วพวกเขาจะปกป้องคุณเหมือนเป็นสมบัติจักรวาลอันล้ำค่า ราศีสิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 22 สิงหาคม ปูพรมแดงให้กับชาวราศีสิงห์ เพราะพวกเขาคือราชวงศ์จักรวาลที่ยอดเยี่ยม โดยมีดวงอาทิตย์เป็นดาวนำทาง ชาวราศีสิงห์ส่องสว่างกว่ากาแล็กซี่ทั้งหมด มั่นใจและมีชีวิตชีวา ออร่าแม่เหล็กของชาวราศีสิงห์สามารถส่องแสงในมุมที่มืดที่สุดได้ ราศีกันย์เกิดตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ถึงวันที่ 22 กันยายน ความแม่นยำคือความสมบูรณ์แบบและพลังพิเศษของพวกเขา ด้วยความพิถีพิถันและการวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มีความสุขในการจัดระเบียบความโกลาหล ราศีกันย์เป็นผู้รักษาจักรวาล บรรเทาบาดแผลด้วยความรักที่ทรหด และภูมิปัญญาที่ใช้ได้จริง อย่าแปลกใจถ้าชาวราศีกันย์จะสามารถแก้ไขชีวิตของคุณได้ ราศีตุลเกิดตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคม ขอต้อนรับสู่ความกลมกลืนของจักรวาลที่เกิดจากตาชั่งอันอ่อนโยนของชาวราศีตุล ในฐานะนักการทูต ชาวราศีตุลคือผู้ตัดสินสวรรค์แห่งความยุติธรรม แสวงหาความสมดุลเสมอ ชาวราศีตุลแก้ไขข้อขัดแย้งเกี่ยวกับจักรวาลด้วยความสง่างาม ราศีพิจิกเกิดตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ระวังราศีพิจิกผู้ลึกลับ จอมเวทจักรวาลแห่งความลึกลับ ด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของพวกเขา สามารถมองผ่านผ้าคลุมและหน้ากากเผยให้เห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลัง โอบกอดทั้งความมืดและความสว่าง ชาวราศีพิจิกสอนให้คุณเห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต รักชาวราศีพิจิกและพวกเขาจะมอบความทุ่มเทให้คุณอย่างสุดซึ้ง ราศีธนูเกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคม ชาวราศีธนูคือนักผจญภัยแห่งจักรวาล เป็นนักธนูแห่งจักรราศีโดยเป้าหมายของชาวราศีธนูอยู่ที่ขอบฟ้าอันไกลโพ้น ชาวราศีธนูมีความอยากรู้อยากเห็นและเปิดใจอยู่เสมอ ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จในการสำรวจและการกระตุ้นทางปัญญา แสวงหาความจริงและความรู้ ชาวราศีธนูดลใจให้คุณท่องไปในสิ่งที่ไม่รู้ด้วยความรู้สึกพิศวงแบบเด็กๆ ราศีมังกรเกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 19 มกราคม ในฐานะสถาปนิกแห่งจักรวาล ชาวราศีมังกรสร้างความฝันของตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยความยืดหยุ่นและความทะเยอทะยาน ชาวราศีมังกรปีนบันไดแห่งจักรวาลไปสู่ความสำเร็จ แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติจริงและการมีระเบียบวินัย และการทำงานหนักเป็นบันไดสู่ดวงดาว ราศีกุมเกิดตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ชาวราศีกุมคือผู้มองเห็นจักรวาล ด้วยแนวคิดอันน่าตื่นเต้นของพวกเขา สามารถท้าทายสภาพที่เป็นอยู่และขับเคลื่อนผู้อื่นไปสู่อนาคต หัวใจของพวกเขาเต้นแรงเพื่อมนุษยชาติ และชาวราศีกุมคือแชมเปี้ยนแห่งการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม เข้าร่วมการปฏิวัติของพวกเขา แล้วคุณจะไม่เห็นจักรวาลเหมือนเดิมอีกต่อไป ราศีมีนเกิดตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคม ดำดิ่งสู่ห้วงความลึกของความฝันในจักรวาลของพวกเขา ด้วยจิตวิญญาณที่ไม่มีตัวตน ชาวราศีมีนล่องลอยไปมาระหว่างความจริงเป็นเหมือนบัลเล่ต์แห่งจักรวาล ชาวราศีมีนสัมผัสหัวใจของคุณ ด้วยจินตนาการอันไร้ขอบเขต ขอคำแนะนำจากชาวราศีมีน และพวกเขาจะเผยภาพจักรวาลแห่งความฝันที่ทุกอย่างเป็นไปได้